สวัสดีค่ะเด็กๆ พบกับคุณครูโมนะคะ ในวิชาทักษะชีวิตค่ะ วันนี้นะคะว่าเรื่องสำคัญมากๆเลยค่ะนะคะ เพราะว่านักเรียนก่อนจะขึ้นป .สี่ นะ จะต้องมีอีเมล อ้าว และอีเมลคืออะไร อีเมลก็คือ จดหมายอิเล็กทรอนิกส์ค่ะ จดหมายที่ส่งผ่านระบบอินเทอร์เน็ต สิ่งเหล่านี้นะคะจะจับต้องไม่ได้ เพราะว่ามันเป็นพวกไฟล์ข้อความนะคะ ไฟล์ภาพ ไฟล์วิดีโอ ไฟล์เสียง ส่งทางอีเมลได้ค่ะ แต่ในปัจจุบันนะคะ อีเมลมีความสำคัญมากนะคะ ในการที่จะเข้าระบบต่างๆนะคะ โดยเฉพาะการเรียนออนไลน์นะ จะต้องเข้าระบบเกมบ้าง แอปนู้นแอปนี้นะคะ อย่างเช่น Google Meet เนี่ยค่ะ Google Classroom นะคะ ก็จะต้องมีอีเมลเช่นกัน วิธีการสมัครนั้นไม่ยากค่ะ ตอนนี้มีหลายค่ายนะคะที่ให้บริการฟรีนะคะ วันนี้ครูโมขอยกตัวอย่างไปที่ ของค่าย Google ค่ะ นี่ค่าย Google นะคะ ก็จะมีบริการอีเมลฟรี เขาเรียกว่า Gmail นั่นเองนะคะ G M A I L นะคะ Gmail นะแต่เขามีข้อแม้ว่าให้บริการให้สมัครเฉพาะคนที่มีอายุมากกว่า สิบสาม ปีนะคะ ถ้าอายุต่ำกว่านั้นจะเป็นเยาวชนที่ ต้องมีผู้ปกครองนะคะ เข้าไปยืนยันในระบบ จะมีขั้นตอนในการสมัครที่ซับซ้อนมากยิ่งขึ้น ฉะนั้นวันนี้ขอเป็นวิธีที่สะดวกและง่ายมากนะคะ ก็คือให้ผู้ปกครองค่ะ ช่วยสมัครให้ลูกหลานหน่อย โอเคนะคะอ่า เข้าไปที่วิธีการสมัครนะคะ ให้เข้าไปที่หน้า เว็บไซต์นี้ให้ได้นะคะอ่านะคะไม่ว่าจะเป็นระบบใดก็ตามเข้า Gmail ได้หมดค่ะ เมื่อเข้ามาหน้านี้แล้วนะคะ ให้ไปที่คำว่า Gmail ถ้าหาไม่เจอนะ ให้เข้า Google ธรรมดาค่ะ แล้วก็พิมพ์คำว่าสร้าง Gmail ค่ะ กด Enter เข้าไปเลยค่ะปุ๊บ เข้ามาแล้วนะคะ จะเจอกับเว็บมากมายนะคะ ก็คือเข้าไปที่เว็บแรกเลยค่ะ สร้างบัญชี Gmail ค่ะ เมื่อเข้ามาแล้วนะคะ เจอปุ่มสีแดงๆค่ะ คลิกเลยค่ะ สร้างบัญชี จึ๊บ เข้ามาสู่หน้านี้นะคะ ก็คือจะให้กรอกข้อมูลไม่เยอะค่ะ ใส่ชื่อนามสกุลตัวเองลงไปค่ะ เด็กๆ ภาษาไทยภาษาอังกฤษได้หมดนะคะ อันนี้เป็นชื่อสมมตินะคะ ชื่อผู้ใช้ก็คือชื่ออีเมลนั่นเองนะคะ จะตามด้วยคำว่า จีเมล ดอท คอม อันนี้ให้เป็นภาษาอังกฤษตัวพิมพ์เล็กนะคะ แล้วก็ใช้ตัวอักษรแล้วก็จุดร่วมได้ค่ะ อ่ะนะคะ ลองคลิกข้างนอกดูก่อนนะคะว่าใช้ได้ไหม ถ้าเป็นแบบนี้แสดงว่ามีคนใช้แล้วนะคะ เราต้องเปลี่ยนค่ะ อ่า ถ้าเป็นแบบนี้นะคะ ไม่ขึ้นสีแดงแสดงว่าใช้ได้ค่ะ จดใส่กระดาษไว้ก่อนเนาะ จะได้ไม่ลืมค่ะ ทีจุด เน้นย้ำว่าจะต้องนักเรียนต้องพิมพ์แบบนี้ได้นะคะ แล้วก็จำได้นะคะ กรุณาตั้งชื่อที่เหมาะกับเรานะ นะ ถ้าใครจำไม่ได้ก็จดไว้เนาะ ค่ะ จากนั้นให้ไปตั้งรหัสผ่านค่ะ รหัสผ่านข้อกำหนดว่าจะต้องมี แปด ตัวขึ้นไปนะคะ มีอักษรตัวเลขแล้วก็สัญลักษณ์ผสมกันอยู่นะคะ แปด ตัวขึ้นไปค่ะ เน้นย้ำว่าจะต้องจำให้ได้นะคะ แล้วก็ไม่บอกใครด้วย อาจจะบอกคุณพ่อคุณแม่หรือว่าจดแอบจดเก็บไว้นะอ่ะ พิมพ์อีกรอบหนึ่งค่ะ ให้เหมือนกันนะคะอ่า ถ้าใครมองไม่เห็นนะคะ อยากจะเห็นว่า เอ๊ะ เราพิมพ์ถูกไหม ให้คลิกตรงนี้ค่ะ แสดงรหัสผ่านนะคะ จะเห็นที่เราพิมพ์ลงไปค่ะ อ่า ครูโมขอคลิกถัดไปเลยค่ะ อ่า แสดงว่าให้ข้อมูลเรียบร้อยแล้วก็ใส่ยืนยันหมายเลขโทรศัพท์ของคุณนะคะ ให้ใช้เป็นเบอร์ที่ใช้ได้นะคะ สามารถรับส่งข้อความได้ในเวลานี้ แล้วก็อยู่ใกล้ๆเด็กๆด้วยนะ ก็เพราะว่าเขาจะส่งรหัสมาให้ หก ตัวเนี่ย จะใช้เวลา มีเวลา มีอายุแค่ไม่กี่นาทีนะคะ ต้องรีบกรอกลงไปค่ะคลิกถัดไปเลยค่ะ อ่ะ ในหน้านี้นะคะ ให้นักเรียนไปรอดูที่โทรศัพท์เลยค่ะว่าระบบ Google จะส่ง เลขมาให้ หก ตัวนะคะ เดี๋ยวเราสักครู่นะคะ โอเค โอเคครับพิมพ์ให้ถูกต้องนะคะ แล้วก็คลิกยืนยันค่ะ อ่า ในหน้านี้นะคะ ให้ใส่วันเดือนปีเกิด ขอให้เป็นวันเดือนปีเกิดของคุณพ่อคุณแม่นะคะ ผู้ปกครองค่ะ เป็นปีคริสตศักราชนะคะ ปีคศค่ะ นะคะ ใส่เพศอะไรก็ได้เนาะ ใส่เพศจะไม่ตอบก็ได้นะคะ แล้วแต่ค่ะ อ้อ ปีคริสตศักราชคิดโดยการ เอาพุทธศักราชตั้งนะคะ แล้วก็ลบด้วยปี ลบด้วย ห้าสี่สาม ค่ะ ห้าร้อยสี่สิบสาม ปีนะคะ คลิกถัดไปค่ะ อ่า เขาก็จะมีบอกโน่นนี่นั่นนะคะ ลองอ่านดูได้นะคะ ครูโมขอไปที่โอเคใช้เลย อ่า จะเสร็จแล้วเนาะ ฉันยอมรับค่ะ และแล้วนี่นะคะ ก็เข้ามาสู่หน้าอีเมลของเราเองได้เลยค่ะนะคะ นักเรียนจะเข้าไปเปลี่ยนรูปภาพก็ได้นะคะ คลิกตรงนี้ค่ะ ที่เป็นรูปกล้องเนี่ยนะคะ วิธีการออกจากอีเมลก็คือไปข้างล่างค่ะ แล้วก็คลิกว่าออกจากระบบนะคะ แค่นี้เองนะคะ และนี่ก็คือการสมัคร Gmail ค่ะ หรือการสมัครอีเมลของตัวเองนั่นเองนะคะ นักเรียนอย่าลืมว่าจะต้องจำชื่ออีเมลให้ได้นะคะ แล้วก็จำรหัสผ่านให้ได้ค่ะ นะคะ โอเคค่ะ ยินดีด้วยนะคะที่มีอีเมลกันแล้ว